เพื่อนอยากกินไส้กรอกอะไรเพื่อน
อันไหนอะเพื่อน อ๋ออันนี้เหรอเพื่อนเพื่อนอยากกินเลยเพื่อนคือมันมีสารไนโตรซามีนเจอในอาหารที่ผสมดินปลาซิวเพื่อนสารเคมีที่พบในอาหารแปรรูปที่มีดินประซิวโซเดียม ไนไตรท์เป็นส่วนประกอบ เป็นสารก่อมะเร็งในสัตว์ทดลองและอาจมีความเสี่ยงก่อให้เกิดมะเร็งในมนุษย์ สารกลายพันธุ์ สารไนโตรซามีนเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง DNA โดยเฉพาะเติมหมู่เอทิลเข้าใน DNA สร้าง แอดดักกับ DNA กระตุ้นออกซิเดทีฟ สตรีส การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ทำให้ลำดับเบส DNA เปลี่ยนแปลงหรือเสียหายส่งผลกระทบต่อการแสดงออกของยีนและเพิ่มความเสี่ยงต่อมะเร็งเพื่อน
แล้วมันหลีกเลี่ยงไงเพื่อน
ก็แค่ลดการกินอาหารแปรรูปเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัย ปรุงอาหารด้วยวิธีที่เหมาะสมบริโภคผักผลไม้ ครับเพื่อน
อ๋อโอเคเพื่อนนะเพื่อน